สวัสดีค่ะ Guten Tag มื้อนี้ก็สิพาทุกคนไปทำขนมเค้กหน้าผลไม้ จะเป็นยังไงนะคะ ไปเข้าครัวกันเลยค่ะ
อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมผงพุดดิ้งกันนะคะ เทไปให้หมดห่อเลยค่ะ หลังจากที่เราเทเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเตรียมน้ำตาลค่ะ น้ำตาลเราก็จะใส่ไป2ช้อนนะคะ หลังจากที่เราใส่ไปครบ2ช้อน เราก็ตามด้วยนมสด ที่เราใช้ดื่มกาแฟนะคะ 6ช้อนค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังครบ 6ช้อนเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาตีส่วนผสมเข้ากันค่ะ จนน้ำตาลและผงพุดดิ้งนั้นเข้ากันค่ะ หลังจากที่เข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาตั้งหม้อนมนะคะ เพื่อให้ค่อยๆเดือดค่ะ หลังจากหม้อนมค่อยๆเดือดค่อยๆร้อนแล้วค่ะ เราก็จะมาเติมผงพุดดิ้งลงไปค่ะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ คนๆๆและตีๆค่ะ อย่าให้หม้อไหม้นะคะ หลังจากพุดดิ้งเริ่มเหนียวเริ่มข้นแล้ว เราก็จะพักไว้สัก10นาทีค่ะ แล้วเราก็จะมาเตรียมผลไม้รอค่ะ โดยใช้เฟียซิกกับสตรอเบอรี่นะคะสำหรับแต่งหน้าเค้กค่ะ แล้วเราก็จะใช้น้ำของเฟียซิกนะคะ เป็นผงเคลือบเงาค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะใช้ประมาณครึ่งกระป๋องนะคะ หลังจากเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเทผงพุดดิ้งลงไปหน้าขนมเค้กค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนปาดปาดแต่งหน้านะคะ เทผงพุดดิ้งลงไปแล้วเราก็จะมาจัดตกแต่งหน้าขนมเค้กค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็ต้องระวังหน่อยค่ะ เพราะว่าช้อนที่เราใช้ตักนั้นลื่นมากค่ะ หลังจากแต่งด้วยสตรอเบอรี่เรียบร้อย เราก็จะมาแต่งด้วยเฟียซิกนะคะ เราก็จะวางเฟียซิกลงไปให้รอบขอบขนมปังที่เราจัดวางไว้นะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ความละเอียดอ่อนมากค่ะ หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำผงเคลือบเงาหน้าขนมเค้กกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผงไว้สำหรับเคลือบหน้าเค้กนะคะ จะผสมด้วยน้ำผลไม้เฟียซิกค่ะ ที่เราเตรียมไว้ เราก็จะตีผงเคลือบนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำผลไม้ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะไปตั้งไฟเหมือนเดิมค่ะ โดยใช้ไฟอ่อนๆนะคะ คนเคี่ยวกันจนกว่าผงเคลือบนั้นจะเหนียวและข้นค่ะ หลังจากที่ไฟเริ่มร้อนดีแล้ว เราก็จะใช้ไฟอ่อนๆค่ะ แล้วก็คนๆไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากที่ผงเคลือบเริ่มร้อนดีแล้ว เราก็จะปรุงนะคะ แล้วพักไว้สัก 10 นาทีค่ะ หลังจากครบ 10 นาทีดีแล้ว เราก็จะนำมาราดหน้าขนม ที่เราจัดแต่งหน้าผลไม้ไว้นะคะ เราก็จะมาเทราดเลยค่ะ เพื่อเคลือบหน้าขนมปังหรือขนมเค้กที่เราเตรียมไว้ค่ะ เราก็จะเทไปให้หมดนะคะ ค่อยๆเทค่ะ เพราะถ้าเทลงไปทีเดียวมันก็จะล้นค่ะ แล้วก็ค่อยใช้ช้อนตักค่ะ เทไปตรงขอบหรือริมขนมปังนะคะ ตรงไหนที่เราคิดว่ายังไม่มีผงเคลือบ เราก็ใช้ช้อนตักค่ะ ตักแล้วก็เทราดลงไปค่ะ ค่อยๆเทและราดลงไป หลังจากที่เราแน่ใจแล้ว เราก็จะพักไว้สัก 30 นาทีแล้วเราค่อยมารับประทานกันค่ะ นี่ค่ะ ขนมเค้กหน้าผลไม้ มาค่ะ มารับประทานด้วยกันค่ะ